สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ สำหรับน้ำแข็งขั้นสูงสุดก็ไม่เพียงแต่ทำให้มนุษย์หยุดนิ่งเท่านั้น แต่ก็ยังสามารถแช่แข็งพลังวิญญาณได้อีกด้วย ก็เหมือนกับที่จักรพรรดิแข็งได้กล่าวไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับระดับของการควบคุม การเคลื่อนไหวของเย่อูฉินก็ไม่ช้าเช่นกัน ด้วยแสงกระพริบทันใดนั้นวงแหวนยันขาวก็ลอยขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้า แต่ในตอนนี้หัวอี้หาวก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกความมืดมิดปกคลุมไปทั่วทั้งร่าง หลังจากนั้นเขาก็มองไม่เห็นสิ่งอื่นใดขณะที่เขาหมดสติไป จากมุมมองของผู้ชมและทั้งสองทีมภายในพื้นที่รับรอง ร่างกายของหัวอี้หาวได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าประหลาดลำแสงสีเขียวหยกที่หนาทึบราวกับแขนก็ได้พวยพุ่งออกมาจากหน้าอกเขาทันทีที่ลำแสงนี้พุ่งออกไป ทุกคนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากระดูกสันหลังกระดูกหน้าอกและกระดูกซี่โครงของหัวอี้หาวก็เป็นแสงสีเขียวหยกออกมาแม้ว่าร่างกายของเขาจะมีเสื้อผ้าห่อหุ้มไว้ก็ตาม เพียงชั่วพริบตาแสงสีเขียวหยกก็ตกกระทบกับเย่อูฉินแสงสีเขียวหยกก็กระพริบและก็หายไปในทันที สำหรับเย่อูฉินก็เป็นราชาญาณที่อยู่ระดับ 58 แต่ในเวลานี้ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกหลังจากนั้นร่างกายของหัวอี้หาวก็พุ่งชนเข้ากับร่างกายของเขา เย่อูฉินไม่ได้ต่อต้านใดๆขณะที่ร่างกายของเขาถูกกระแทกไปข้างหลังอย่างแรงเช่นเดียวกับยันเอ๋อนั่นคือเขาตกลงมาจากสนามประลองโดยตรงและหัวอี้หาวก็ล้มลงเช่นกันแตกต่างจากเย่อูฉินที่ซึ่งตกลงมาจากสนามประลองเพราะที่ที่หัวอี้หาวล้มลงก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของสนามประลอง นี่คืออีกหนึ่งทักษะของกระดูกยานลำตัวอายุ 400,000 ปีของจักรพรรดิน้ำแข็งนั่นคือโทสะจักรพรรดิน้ำแข็ง หัวอี้หาวไม่เคยใช้ทักษะนี้มาก่อนเพราะการใช้ทักษะนี้อย่างน้อยก็ต้องอยู่ระดับราชาญาณที่มี5วงแหวนและนี่ก็เป็นทักษะที่มีพลังโจมตีสูงสุดในบรรดาทักษะญาณทั้ง4ที่จักรพรรดิน้ำแข็งมอบให้กับหัวอี้หาว หลังจากใช้พลังวิญญาณที่เหลืออยู่ทั้งหมดภายในร่างกายของหัวอี้ฮาวและก็ใช้พลังต้นกำเนิดของนางเพื่อช่วยปกป้องร่างกายของเขาจากกับพันแข็งก็เปิดใช้งานโทสะจากกับพันแข็งในฉบับที่อ่อนกำลังลง หากโทสะจากกับพันแข็งอยู่ในฉบับดั้งเดิมแม้แต่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ก็คงจะถูกโทสะผนึกแช่แข็งในทันที และมีเพียงจากกับพันแข็งเท่านั้นที่สามารถปลดปล่อยมันได้ทว่าโทสะของนางก็แทบไม่สามารถจัดการกับเย่อูฉิงผู้ซึ่งมีพลังญาณเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยและก็ยังถูกกำจัดโดยเส้นทางสีทอง อีกทั้งวิญญาณยุทธเขาก็ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ก่อนที่จิตสำนึกของจักรพรรดิแข็งจะกลับคืนสู่ร่างกายของหัวอี้ฮาวซึ่งมันก็เต็มไปด้วยความอึดอัดและก็คิดว่าจะกลับไปกระตุ้นให้หัวอี้ฮาวเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้หัวอี้ฮาวได้หมดสติไปแล้วหากเขายังมีสติเขาคงจะคัดค้านอย่างแน่นอนเพราะเขาเพิ่งอายุ 13 ปีเท่านั้น ความพยายามของหัวอี้ฮาวก็ไม่ได้ทำให้การเสียสละของเป้ยเปยสูญเปล่าเพราะในที่สุดสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของโรงเรียนเจิ้นเทียนอย่างเย่อูฉินก็ได้พ่ายแพ้และก็ออกไปจากสนามแข่งขันแล้ว ในแง่ของจำนวนโรงเรียนสื่อเลเคอร์ก็เหลืออยู่3คนขณะที่ทีมฝ่ายตรงข้ามก็เหลือเพียงช่างกวนฉางคนเดียวเท่านั้นทว่าโรงเรียนสื่อเลเคอร์จะสามารถเอาชนะได้จริงๆหรือไม่ ทางด้านหวังตงก็รีบวิ่งไปดูขณะที่หัวอีหาวอยู่ในอาการหมดสติส่วนช่างกวนฉางก็หยุดการฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขาที่ใช้ขวดนมด้วยเช่นกันรอยยิ้มชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของช่างกวนฉางขณะที่เขามองดูหวังตงที่มั่นใจว่าจะชนะก่อนหน้านี้เมื่อพลังวิญญาณของหัวอีหาวถูกเผาผลาญออกไปอย่างสมบูรณ์นั้นหวังตงก็ไม่สามารถใช้วิญญาณยุทธของเขาได้แต่ตอนนี้เขาก็ดูเหมือนเด็กที่ทำอะไรไม่ถูกซึ่งแน่นอนว่าหวังตงไม่สามารถทำอะไรช่างกวนฉางได้เลย ในท้ายที่สุดข้าก็จะเป็นคนที่ปิดฉากการแข่งขันครั้งนี้ช่างกวนฉางกล่าวขณะที่เขาเดินไปหาหวังตงอย่างช้าๆพร้อมกับระฆังดูดวิญญาณที่อยู่ในมือของเขาทางด้านหวังตงก็วิ่งไปทางหัวอี้หาวอย่างรวดเร็ว ทางด้านหลังของหวังตงมีเป้ยเปยนอนหมดสติโดยที่มีเลือดยังคงซึมออกมาจากหน้าอกขณะที่ด้านหน้าของหวังตงก็มีหัวอี้หาวที่นอนหมดสติอยู่ด้วยเช่นกันโดยที่ริมฝีปากของเขาปิดแน่นเมื่อได้เห็นสิ่งนี้แววตาของหวังตงก็ดูจริงจังมากขึ้น ข้าแนะนำให้เจ้าพาพวกเขาสองคนลงไปซะ เจ้าเป็นเพียงมหาวิญญาจารย์สองวงแหวน แต่ข้าเป็นปรามาจารย์ญาณที่มีสีวงแหวน เจ้าไม่มีโอกาสเอาชนะข้าได้หรอก ช่างกวนฉางก็พูดพลางหัวเราะเยาะเย้ยใส่หวังตง เมื่อได้ฟังเช่นนี้ หวังตงก็ตอบกลับอย่างเย็นชาว่า เจ้าก็เป็นเพียงปรามาจารย์ญาณสายช่วยเหลืออะไรทำให้เจ้ามั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะข้าได้ ช่างกวนฉางก็บอกว่า แม้ว่าข้าจะเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือ แต่ข้าก็อยู่ระดับปรามาจารย์ญาณที่มีสีวงแหวน อีกทั้งข้ายังมีพลังวิญญาณมากกว่าเจ้า เพียงแค่ระฆังดูดวิญญาณที่อยู่ในมือของข้าก็เพียงพอที่จะเอาชนะเจ้าได้แล้ว เร็วเข้า ข้าไม่อยากเสียเวลากับเจ้าไปมากกว่านี้แล้ว ขณะที่เขาพูด ช่างกวนฉางก็รู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น และก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาจบการประลองด้วยชัยชนะครั้งสุดท้ายนี้ ช่างกวนฉางก็จะสร้างประวัติศาสตร์ และชื่อของเขาก็จะถูกจารึกไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์ของโรงเรียนเจิ้นเทียนอย่างแน่นอน หลังจากนี้ตำแหน่งเขาคงจะถูกจารึกไว้ว่าเขาเป็นคนแรกที่เอาชนะโรงเรียนสื่อไหลเค่อในการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักรได้ ไม่ว่ามาตรฐานของทีมจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อจะเป็นอย่างไร พวกเขาก็ยังคงเป็นตัวแทนของสื่อไหลเค่อ ข้าชนะ ข้าชนะ ข้าไม่ถึงจริงๆว่าในที่สุดข้าจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ ช่างกวนฉางที่คิดแบบนี้ก็แทบจะไม่สามารถซ่อนความสุขที่อยู่ในหัวใจของเขาได้ และรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าเขาขณะที่เขานึกถึงชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ทางด้านหวังตงก็เดินเข้าไปหาช่างกวนฉาง พร้อมพูดว่าศิษย์พี่เป้ยเป่ยเคยกล่าวไว้ว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ซึ่งในเวลานี้ช่างกวนฉางก็ได้เปิดใช้งานทักษะญาณที่สิงเขาเพื่อควบคุมจิตวิญญาณของหวังตงทว่าหวังตงกล่าวไม่รีบร้อนสมาชิกของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็มักจะแสดงท่าทีที่แข็งแกร่งและนั่นทำให้เขามุ่งมั่นที่จะบดขยี้ความภาคเพียรของอีกฝ่ายมากขึ้น ช่างกวนฉางพูดด้วยรอยยิ้มว่าเปล่าประโยชน์เจ้ายังไม่เข้าใจอย่างนั้นหรือเด็กน้อยตอนนี้พลังวิญญาณของเจ้าหมดลงจนแม้แต่วิญญาณยุทธของเจ้าก็ไม่สามารถปลดปล่อยพลังใดๆได้เจ้าจะต่อสู้กับข้าได้อย่างไร รีบยอมแพ้ไปซะแล้วข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า สิ่งที่เขาต้องการเห็นมากที่สุดคือสมาชิกของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยอมคุกเข่าจำนนต่อหน้าเขา ทางด้านหวังตงก็เดินเร็วขึ้นพร้อมพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าแน่ใจจริงๆหรือว่าวิญญาณยุทธของข้าจะไม่สามารถปลดปล่อยพลังใดๆได้อีกต่อไป ขณะที่ทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างจากกันไม่เกิน40 เมตร ช่างกวนฉางตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะโต้กลับว่าหากเจ้ายังสามารถปลดปล่อยพลังจากวิญญาณยุทธของเจ้าได้แล้วอย่างไรเล่าข้าแน่ใจว่าเจ้าสามารถทำได้เพียงแค่ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเจ้าเท่านั้นข้ารู้สึกได้ถึงความอ่อนแอของพลังวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของเจ้าหยุดทำตัวกล้าหาญได้แล้วจากวิญญาณยุทธของเจ้าก็ดูเหมือนว่ารูปแบบการต่อสู้ที่เจ้าเชี่ยวชาญนั้นก็มุ่งเน้นไปที่การปลดปล่อยพลังซึ่งเป็นหนึ่งในรูปแบบที่ต้องการพลังวิญญาณมากที่สุดในบรรดาวิญญาณจารย์อย่างพวกเราเห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่สามารถปลดปล่อยทักษะญาณใดๆได้ในตอนนี้เช่นนั้นก็หยุดเสแสร้งเพราะมันไร้ประโยชน์ เมื่อได้ฟังเช่นนี้หวังตงก็สูดหายใจเข้าลึกๆแววตาของเขาก็เย็นลงเรื่อยๆพร้อมกล่าวว่าใครบอกเจ้าว่าข้าไม่สามารถเอาชนะได้หากไม่มีทักษะญาณ ขณะที่เขาพูดก็มีแสงแวบผ่านร่างกายของเขา พร้อมทั้งชั้นของแสงสีดำก็วับผ่านทว่ากลับไม่มีวงแหวนยานแม้แต่วงเดียวปรากฏขึ้น ทันใดนั้นค้อนสีดำสนิทที่มีรูปแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนก็ปรากฏขึ้นในมือของหวังตงซึ่งตัวค้อนถูกปกคลุมด้วยแสงสีดำทันทีที่ค้อนปรากฏขึ้นความรู้สึกแข็งแกร่งและหนักแน่นก็ปรากฏขึ้นในทันที ช่างกวนชางพูดอย่างตกตะลึงว่าสื่อไหลเคออย่างเจ้าก็เป็นคนประหลาดจริงๆแต่เจ้าก็ไม่มีโอกาสอยู่ดีเขาไม่กล้าลังเลอีกต่อไปและก็เริ่มเขย่าระฆังดูดวิญญาณที่อยู่ในมืออย่างแรงขณะที่เขาพูดนอกจากนี้เขายังเปิดใช้งานทักษะญาณที่สี่นั่นคือควบคุมจิตใจไปที่หวังตงทำให้วงแหวนยาหลายวงพุ่งไปทางหวังตง รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของหวังตงเขาก็พุ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจรัศมีควบคุมจิตใจที่ล้อมรอบร่างกายของเขาเอาไว้ ในขณะนั้นแสงก็ได้ปรากฏขึ้นที่ระหว่างคิ้วของหวังตง และลูกบอลแสงสีทองก็ขยายตัวด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ขยายตัวเป็นรัศมีประมาณ10 เมตรซึ่งเป็นแสงที่ทำให้สายตาพร่ามัว ช่างกวนฉางกรีดร้องออกมาพร้อมกับมีเลือดไหลออกมาจากปากเขารู้สึกราวกับว่าสมองของตัวเองกำลังจะระเบิดนอกจากนี้ระฆังดูดวิญญาณที่อยู่ในมือก็แตกเป็นเสี่ยงๆซึ่งในตอนนี้ค้อนในมือของหวังตงก็ได้พุ่งออกไป ทำให้เกิดส่วนโค้งที่สวยงามและแข็งแกร่งกลางอากาศก่อนจะพุ่งไปที่ส่วนหน้าอกของช่างกวนช้าง ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าร่างกายของช่างกวนช้างอย่างทันท่วงที ร่างกายที่แข็งแกร่งก็ขวางทางของค้อนจนเกิดเสียงปั้งดังกึกก้องทันทีที่ค้อนกระทบกับร่างกายนั้นก็ถอยกลับไปสองก้าวก่อนจะทรงตัวให้มั่นคงจากการกระแทกของค้อนก่อนจะพูดอย่างยากลำบากว่าช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆ แสงสีดำไหลมาบรรจบกันก่อนที่ใครจะมองเห็นค้อนที่กำลังจะโผล่ออกมาจากแสงสีดำซึ่งมันก็ได้จางหายไปแล้ว ร่างกายของหวังตงสั่นเล็กน้อยแต่เขาก็ยังคงพยายามยืนหยัด ไม่ใช่ผู้ตัดสินที่อยู่ระดับมหาปราชญ์วิญญาณหรอกหรือที่เป็นคนขัดขวางการโจมตีให้กับช่างกวนช้างของหวังตงซึ่งการปรากฏตัวของผู้ตัดสินก็หมายความว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว พวกเขาชนะจริงๆทางด้านหวังเยียนก็มองดูด้วยความตกตะลึงขณะที่เขาเห็นหวังตงเดินโซเซไปทางหัวอี้หาว ริมฝีปากของเขาสั่นเทา หวังเยียนก็รู้สึกพูดไม่ออกเขาไม่เคยคิดเลยว่าทีมที่ประกอบไปด้วยราชาญาณ4คนอัคราจารย์1คนและมหาวิญญาจารย์2คนจะสามารถเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งที่มีราชาญาณ3คนและปรามาจารย์4คนได้ ใช่แล้วแม้แต่สื่อไลเคอร์ก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ใช่โถก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อเขาแพ้รอบก่อนหน้านี้เขาก็คิดว่าทุกอย่างคงจบลงแล้วเพราะอย่างไรก็ตามทีมตรงข้ามก็ยังมีราชาญาณระดับ58ที่ยังไม่ได้เข้าสู่สนามประลอง ทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะแม้ว่าโรงเรียนเซเลเคอร์จะจ่ายราคาด้วยชัยชนะของพวกเขาด้วยเลือดแต่พวกเขา ก็ไม่สูญเสียเกียรติยศที่เป็นของโรงเรียนซือไหลเคอร์พวกเขาชนะการแข่งขันโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้รับชัยชนะอีกครั้ง การแข่งขันทั้งหมดสามารถอธิบายได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมอย่างแท้จริงจากรอบแรกสีซานซือได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้ว่าเขาจะเสแสร้งว่าเจ็บหนักในตอนท้ายแต่เป้ยเปยก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าสาเหตุของอาการบาดเจ็บนั้นก็เป็นเรื่องจริง ในรอบที่สองเหอใช้โถได้ใช้พลังทั้งหมดอีกทั้งเซียวเซียวยังได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะแม้แต่วิญญาณยุทธของนางก็ถูกคู่ต่อสู้บดขยี้หากไม่ใช่เพราะว่านางเกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธคู่นี่คงจะเป็นเรื่องร้ายแรงมากพอที่จะทำให้นางถอนตัวจากการแข่งขันได้ ซึ่งในรอบที่ 3 นี้ก็ไม่ได้จบลงไปดีกว่า 2 รอบแรก เป้ยเป่ยหมดสติหลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัส และหัวอีหาวก็ล้มลงกับพื้นอย่างหมดแรง ทางด้านหวังตงก็คว้าชัยชนะครั้งสุดท้ายได้อย่างน่าตกใจ ซึ่งพลังวิญญาณก็หมดลงอย่างสมบูรณ์แล้วเช่นกัน ใน 3 รอบของการแข่งขันนี้อาจกล่าวได้ว่า 7 ประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ทุกคนพยายามอย่างสุดความสามารถ อีกทาง ก็ยังใช้กลอุบายทุกอย่างที่เป็นไปได้ที่พวกเขามีออกมา พวกเขาชนะด้วยความมานะอุตสาหะและความตั้งใจ แม้ว่าจะเป็นทีมที่อ่อนแอกว่าคู่ต่อสู้มาก แต่ก็ยังได้รับชัยชนะในท้ายที่สุด ชัยชนะครั้งนี้ได้มาด้วยความยากลำบาก แต่สำหรับทีมโรงเรียนสื่อไลเคอร์และ7ประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์นั้น ก็เป็นความรุ่งโรจน์อย่างไม่ต้องสงสัย ความรุ่งโรจน์ที่ไม่มีใครเทียบได้
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ